สวัสดีค่ะ มิ้นท์รภัทรค่ะ เป็นครูสอนการใช้เสียง แล้วก็ครูสอนร้องเพลงนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการถือไมค์หลายๆ คนมีปัญหาเวลาที่ใช้ไมโครโฟน แล้วบอกว่าใช้ไมค์แล้วเสียงไม่เห็นดังเลย ใช้ไมค์แล้วทำไมไมค์หอน ใช้ไมค์แล้วไม่เห็นมันจะช่วยอะไรได้บ้างเลย มันอาจจะเป็นที่เรายังไม่รู้มุมไม่รู้วิธีใช้มันก็ได้ค่ะ เริ่มแรกเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าไมค์ทั่วๆ ไปที่เราเจอกันบ่อยๆเนี่ยส่วนมากจะมีรูปทรงแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะเรียกว่า Dynamic Microphone อีกอันนึงที่เราอาจจะเห็นเวลาที่นักร้องเขาใช้อัดเสียงกันที่แบบห้อยๆลงมา แล้วก็มีหน้าป้านๆเนี่ยนะคะ อันนั้นเรียกว่า Condenser Microphone นะคะ Dynamic เนี่ยจะมีองศาการรับเสียงที่ส่วนมากจะแคบกว่า Condenser นะคะ Condenser เนี่ยเขาเอาไว้ทำงานในห้องอัดเสียง เสียงมันก็จะแบบคมชัดมากกลืนน้ำลายทีได้ยินน้ำลายแตกฟองอะไรเงี้ยนะคะ คือชัดมาก แต่ Dynamic เนี่ยก็คือเน้นให้ได้ยินเสียงนั่นแหละกระจายช่วยกระจายเสียงเรา ทีนี้เรามาดูก่อนว่าไมค์แบบนี้ที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยเราควรจะใช้ยังไงนะคะ อันแรกวิธีถือก่อน หลายคนถือแบบนี้ ถือแบบนี้เนี่ยถ้าเมื่อไหร่ตื่นเต้นเนี่ยเห็นเลยนะคะ เห็นว่าถ้ามือสั่นเนี่ยเห็นเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนอกจากเราตื่นเต้นแล้วมันจะสั่นแล้วมันบางทีเราแขนไม่ค่อยเสถียรเนาะมันก็ดูไม่ค่อย firm ตรงนี้เป็นจุดที่เป็นข้อต่อของไมค์ใช่ไหมคะมันจะถอดแล้วก็เสียบได้เนี่ย บางทีบางที่เนี่ยจับไปนานๆแล้วมันหลวมดังขอกแขกขอกแขกก็จะเป็นอุปสรรค กับเวลาที่เราพูดได้ ทีนี้จุดที่เราควรจับคือตรงไหนนะคะมีแนะนำว่าตรงนี้ดีที่สุด ตรงนี้ก็คือใกล้ๆกับหัวไมค์แต่ยังไม่ถึง อันนี้จะมั่นคงแน่นอน ตรงกลางก็ได้นะคะ ถ้าถนัดแต่ว่ามินคิดว่าตรงนี้มั่นคงเป็นจุดที่มั่นคงมาก มีหลายคนบอกว่า ว้าว ผมเห็นชาวร็อกเขาถือกันแบบนี้ ผมถือแบบนี้ได้ไหมครับว้าวอันนี้ขอพูดเลยว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าทำเพราะว่าถ้าทำกับไมโครโฟนที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อให้ทำแบบนี้หนึ่งคือเสียงที่ออกมาจะอูอีบูบีและก็อาจจะเกิดอาการหอนได้หรือแบบเสียงไม่คมชัดนะคะสำหรับคนที่เห็นคนอื่นถือไมค์แบบนี้เนี่ยเราต้องไปดูว่าไมค์เขาเป็นสเปคแบบไหนเขาถึงถือแบบนี้ได้นะคะ ดังนั้นขอแนะนำว่าไม่ว่าจะตัวไหนถือแบบนี้ปลอดภัยที่สุดสำหรับองศาหลายคนเนี่ยถือแบบนี้ เนี่ยจะบอกว่าไมค์จะไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย เพราะอะไรเพราะว่าตัวรับสัญญาณของไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ dynamic ไมโครโฟนจะรับเสียงตรงนี้เป็นส่วนมากตรงนี้คือจุดที่ชัดที่สุดไอ้ตรงนี้รับได้ไหม พอได้บ้างแต่น้อย ส่วนมากเขาจะเน้นตรงนี้ ดังนั้นถ้าเรารู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ จุดที่เราควรจะให้องศาไมค์มันมาอยู่ก็คือรับกับ ปากเราพอดี เดี๋ยวจะลองสลับจากไมค์ wireless เข้ามาเป็นลำโพงตัวนี้นะคะ สลับเสียงมาเป็นเสียงจากลำโพงตัวนี้แล้วนะคะลำโพงตัวนี้อาจจะเล็กไปหน่อยสำหรับห้องกว้างขนาดนี้เนาะเราจะลองดูนะคะท่าที่คนชอบลืมตัวแล้วถือบ่อยๆคือท่านี้ ท่านี้ค่ะ ตอนนี้จะไม่ได้ยินเสียงจากลำโพงแล้วน่าจะได้ยินเสียงจากกล้องแทนมันก็จะลดลงนี่พูดเท่ากันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทีนี้ต้องดูนะคะว่าเวลาที่เราพูดไม่ว่าจะเป็นการพูดบนเวทีหรือร้องเพลงเนี่ย ถือแบบนี้บางคนก็กลัวมากไปก็ยกขึ้นมาแบบนี้เลยก็อาจจะมีการ บังหน้านิดหน่อยบางทีตัวมิ้นเองก็เป็นนะคะแต่ต้องคอยเตือนตัวเองให้เอาลงมาเพื่อให้สื่อสารผ่านทางหน้าตา facial expression ได้นะคะเวลาเราหันไปทางไหนเราก็เอาไอตัวรับสัญญาณไปด้วยมันถึงจะได้ยินเสียงชัดเจนหรือบางคนลืมตัวหันไปเนี่ยค่ะจบแล้วนะคะไม่รับแล้วค่ะไม่รับแล้วนะคะเราก็คือต้องใกล้ปากนิดนึงประมาณนี้ ประมาณนี้พูดเลเวลเท่านี้แต่ถ้าแบบเฮ้ยเราอยากจะเร่งดังขึ้น เราก็ขยับออกมานิดนึงค่ะมันก็ยังจะได้อยู่เห็นไหมเพิ่มพลังเสียงแต่ขยับไมค์แต่องศา แบบเดิมคือรับกับปากเราอันนี้ก็คือเรื่องขององศาอีกอันหนึ่งนะคะเวลาที่ใครไปร้องคาราโอเกะแล้วเกิดอาการไมค์หอนไมค์หอนคืออย่างนี้ค่ะมันอาจจะเกิดจากการที่คุณเอาตัวรับสัญญาณเสียงเนี่ยไปจ่อตรงกับลำโพง เนี่ย หอนดังนั้นเนี่ยเราต้องดูว่าในห้องคาราโอเกะนั้นเนี่ยลำโพงมันตั้งยังไงหลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวรับสัญญาณไปชนกันสมมุติว่าลองดูนะเอาตัวมิ้นบัง อย่างนี้ไม่หอนนะคะเพราะว่าตัวมิ้นบังอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ตัวมิ้นไม่บังแล้วตรงกันเป๊ะ หอนเลยนะคะ
สลับกลับมาเป็นไมค์ติดปกเสื้อแล้วนะคะ อีกอันหนึ่งที่จะเป็นจุดสังเกตว่าทำไมไมค์เราหอนบางทีเนี่ยหลายๆคนขึ้นเวทีใหญ่ มันจะไม่ได้มีลำโพงแค่ลำโพงหันออกหาคนดู มันจะมีลำโพงที่เรียกว่าลำโพงมอนิเตอร์นะคะลำโพงมอนิเตอร์เนี่ยเวลาเราเห็นคนขึ้นคอนเสิร์ตหรือเวทีใหญ่เนี่ยจะเห็นลำโพงดำๆตั้งวางอยู่ตรงนี้หันหน้าเข้าหาคนพูดใช่ไหมคะลำโพงนั้นเนี่ยจะช่วยให้คนพูดได้ยินเสียงตัวเอง คนเราเวลาที่ไม่ได้ยินเสียงตัวเองเนี่ยเราจะบังคับไม่ได้ว่าเราควรจะพูดดังพูดเบาแค่ไหน บางคนนี่แบบคิดว่าคนไม่ได้ยินนี่ตะโกนเอาตะโกนเอาเพราะไม่มีลำโพงมอนิเตอร์ลำโพงมอนิเตอร์ช่วยเหลือเรา แล้วเราก็ต้องช่วยเหลือลำโพงมอนิเตอร์ไม่ให้ไมค์หอนด้วยลำโพงตั้งแผงแบบนี้หันหน้าเข้าเรา ถ้าเราลืมตัวนะคะ เอาไมค์ลงแล้วจ่อไปที่ลำโพงมอนิเตอร์เป็นไงคะ หอนเหมือนกัน ขอแถมอีกอันค่ะ การหอนอาจจะเกิดจากการที่ซอสไม่แข็งแรง ซอสคืออะไร ตัวเรานี่แหละค่ะ เสียงไม่ดัง พอเราเสียงไม่ดังแล้วเราพูดใส่ไมค์ใช่ไหมคะ คนที่เป็นคนคุมเสียงหรือแม้ตั้งตัวเราไปคาราโอเกะเนี่ย เราจะอยากได้ยินเสียงตัวเอง เราจะเร่ง volume ไมค์ขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ยินเสียง พอมันเร่งปุ๊บเนี่ย ไมค์จะพยายาม detect เสียงรอบๆ เลยทำให้มัน detect มากเกินไป มันก็เลยตีกันตีกันเกิดเป็นการหอน ดังนั้นต้องทำยังไงคะ เราจะต้องทำให้ซอสหรือตัวเรามีเสียงที่แข็งแรง ไมค์คือตัวช่วยนะคะ แต่ไมค์ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ต้นเหตุอยู่ที่ซอสหรือเสียงของเรานั่นเองค่ะ ทีนี้ทำไมบางตัวหอนทำไมบางตัวไม่หอน อันนี้ขอพูดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับราคาไมค์ค่ะ <laughs> ราคาไมค์หรือว่าแบบสเปคของไมค์ต่างๆเนาะ บางทีแบบโห ไมค์แพงมากๆ รับเสียงไวมากก็อาจจะหอนง่าย บางทีไมค์ถูกมากๆ ก็อาจจะอู้อี้ไม่ได้ช่วยเหลือเราเลย ไม่มีไมค์อาจจะยังดีสักกว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของสเปคไมโครโฟนนะคะ แต่วันนี้เราพูดกันถึงเรื่องวิธีการจับแล้วก็ป้องกันการหอนอย่างง่ายๆ แค่นี้ค่ะคร่าวๆหวังว่าหลายๆคนจะเข้าใจนะคะ ถ้ามินพูดอะไรผิดไปมีผู้เชี่ยวชาญอยากจะมาช่วยก็คอมเมนต์ไว้ได้ หรือว่าถ้าใครมีคำถามสงสัยก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ